ได้มาทันสำเนียงเขาตอนได้ มันภาษาที่ชอบแต่ลูกหลานสนใจไหมล่ะ เออสนใจยังดีอยู่
ถวายกัณฑ์เทศน์พร้อมกันนะคะ มีไหมยังมีอีกไหมคะต่อต่อกันมา ต่อต่อกันมาเลยนะคะ นะคะขอทางหน่อยค่ะขอโทษค่ะ ถวายกัณฑ์เทศน์หลวงปู่พรหมาค่ะ ต่อต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวจะช้าค่ะ ต่อต่อกันมานะคะ
สนใจสนใจ มีเวลาพอสมควรเวลาเหมือนกันเลยถามเออมีเวลา เออ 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 เออ
เดี๋ยวถวายพร้อมกันนะคะ ขอโทษทีนะคะ ต่อกันมาเลยค่ะต่อกันค่ะ
เออรับทั้งหมดรับทั้งหมดนั่นแหละลูกต้องหลานไม่ได้ทั้งหมดนั่นแหละเออ เออ เอาเมื่อทำบุญทำทานแล้วหลวงปู่จะ น้อมพาพี่น้องญาติโยม เอาส่วนบุญถวายเป็นพระราชกุศลและอุทิศส่วนบุญถึงผู้มีพระคุณต่อเอาหมดเสร็จหรือยังเอามามาได้ยังใครจะถวายใคร เอามามามาเออ เนี่ยตรงนี้หลวงปู่จะไปกรุงเทพในรถกรุงเทพนะไม่ได้ไม่กลับไปวัดนั่นเนี่ย เดินทางไปไกลอยู่นั่นเนี่ย
อนุโมทนาถวายพร้อมกันนะคะถวาย
เออเอาเอาเออ เออเออเออเอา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 เออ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  เออ อ้าวพากันประนมมือขึ้นน้อมนึกถึงความเป็นบุญ วันบูรพาจารย์ของพวกเราเราทำบุญทุกอย่างให้น้อมเข้าสู่กุศลเจตนาแล้วที่เราว่าตามหลวงปู่นะหลวงปู่จะเป็นผู้นำเอาความเป็นบุญที่ถวายเป็นพระราชกุศลก่อน ด้วยเดชะแห่งบุญนี้
ด้วยเดชะแห่งบุญนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายให้เป็นพระราชกุศล
ขอน้อมถวายให้เป็นพระราชกุศล
เป็นพระพรชัยมงคล
เป็นพระพรชัยมงคล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
สมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้า
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
จงทรงมีพระพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
จงทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เพื่อเป็นร่มโพร่มไทร
เพื่อเป็นร่มโพร่มไทร
ของปวงพระสงฆ์นิกรชาวไท
ของปวงประสบนิกรชาวไทย
ย ไปตลอดชั่วกาลนานเทอ
ไปตลอดชั่วกาลนานเทอญ
ด้วยเดชะแห่งบุญนี้
ด้วยเดชะแห่งบุญนี้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอุทิศ
ขอน้อมอุทิศ
ถึงแด่
ถึงแด่
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตชาติที่ผ่านมาก็ดี
ในอดีตชาติที่ผ่านมาก็ดี
มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น
มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น
และญาติญาติทั้งหลายด้วย
และญาติญาติทั้งหลายด้วย
ที่ข้าพเจ้านึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้านึกได้ก็ดี
นึกไม่ได้ก็ดี
นึกไม่ได้ก็ดี
ตลอดถึงเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายด้วย
ตลอดถึงเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายด้วย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายด้วย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายด้วย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
เหล่าเทวดาทั้งหลายด้วย
เหล่าเทวดาทั้งหลายด้วย
พญาย มราชโด
พระยายมราชด้วย
จงได้รับส่วนบุญ
จงได้รับส่วนบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วณบัดนี้
ได้บำเพ็ญแล้วณบัดนี้
และได้น้อมอุทิศให้นี้
และได้น้อมอุทิศให้นี้
จงทุกประการเถิ
จงทุกประการเทอญ
ด
สาธุ
อาทองต่อที่เรื่อง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ